นี่ว่านี่นั่น <laughs> เอาเลยครับพี่น้องครับทั้งหลังก็ลวกไป เอาพ่อสะดุ้งสะดุ้งนี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับ ซีฟู้ดมาแล้วครับพี่น้องครับ ส่วน <laughs> ซีฟู้ดพี่น้องกับนี่ ปลาหมึกสายพี่น้องครับปลาหมึกสายจิ้มใส่ไม้นะครับยังบ่ได้สุกเด้อครับพี่น้องครับ ปลาหมึกสายจิ้มใส่ไม้เอาขึ้นหลุดพี่น้องครับ ผมต้มน้ำร้อนไว้ข้างหลังแล้วเอาจุ่มก่อนเอามันขึ้นหลุด <laughs> คือจังเสียบดีจังเดี๋ยวจังหลุดพี่น้องเลยเอาจุ่มก่อนไปทีละน้อยหน่อย จุ่มน้ำร้อนนี่ข้างหลังผมนี่ บุ้ย ปาดมันบานออกตัวนี้พี่น้อง เอา ทรงสีพิถีพิถันแน่เด้อพี่น้องครับรอบนี้คือ ที่แรกว่าเสียน ลวกเลย <laughs> ผมว่าก็แบบจิ้มไม้แล้วก็สุกแล้วก็ยกใส่เลย นี่ เอาหลุดออกอีกไม้นึง เอา ซีฟู้ดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งลมเด้อ ลมจังไดจังคักจังแหน่ นั่น มันสิเป็นจังไดที่น้ำมันฮ้อน กับปลาหมึกสาย นี่ เพิ่นว่าลวกจิ้มเพิ่นว่า เอา อืม มา นี่ว่านี่นั่น <laughs> เอาเลยครับพี่น้องครับทั้งหลังก็ลวกไป เอาพ่อสะดุ้งสะดุ้งนี่นะครับ อืม อืม กรุบกรุบดีครับ เบิ่ง โอ้จิตจัดพี่น้องซีฟู้ด มา แบบนี้พี่น้องเอ้ยมันจัง <laughs> จังได้เรื่องเนาะ สะดุ้งแน่กรุบกรุบดีครับ อืม อืม มาทดแทนกัน เพิ่นว่ามันสิหนาว ไปอีกสองสามมื้อครับ อยู่ยากล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อีสานเนาะ คันหนาวนี่หนาวคักหนาวแน่เดะ ครับ อืม กว่าสิเป็นทรงนี้หันหลังใส่เตาซะนะ <laughs> พี่น้องหันหลังใส่เตาโอ้ย อืม ไม่ปิดท้ายความแซ่บพี่น้อง <laughs> โอ้ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับสะดุ้งฮ้อนๆท่ามกลาง ลมเย็นๆ ปลาหมึกสะดุ้งน้ำฮ้อนแจ่วซีฟู้ด เอาพี่น้องครับทะเลซีฟู้ดนะครับปลาหมึกสาย แล้วก็น้ำจิ้ม เผ็ดๆนะครับ ฮ้อนๆนะครับบรรยากาศหนาวๆนะครับทางอีสานบ้านเฮานะพี่น้องจ่ากวงก็เลยเอาปลาหมึกมานี่แหละครับจิ้ม เตาฮ้อนๆอยู่ข้างหลังนะครับฝากพี่ต่อน้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ